ดินเนอร์ในรีสอร์ทที่บรรยากาศดีๆภายใต้บริษัทที่สามีทำงานอยู่ค่ะ วันนี้อาริฟก็ได้พากล้วยเข้ามาทานอาหารเย็นอยู่ข้างในบริษัทที่อาริฟทำงานอยู่ เป็นบริษัทผลิตรถยนต์สัญชาติตุรกีที่มีชื่อว่าโทฟัสหรือเฟียสถ้าใครเคยมาเที่ยวประเทศตุรกีก็จะได้เห็นรถยนต์ยี่ห้อนี้วิ่งไปมาบนถนนทั่วประเทศเลยล่ะค่ะ พวกเราก็ได้เข้ามาด้านในบริษัทเลยนะ นี่ก็จะเป็นโซนจอดรถแล้วก็โซนสวัสดิการของพนักงาน ก็จะมีทั้งร้านอาหารฟิตเนสสนามบอลและก็อื่นๆเอาไว้ให้พนักงานออกกำลังกายค่ะ ถึงแล้วโทฟัสอะคาเดมี่ตึกนี้แหละที่มีร้านอาหารอยู่ด้านใน ตั้งชื่อตึกซะอย่างกับเป็นบริษัทค้นหาดารานักร้องอย่างนั้นเลยป่ะป่ะไปข้างในกันพวกเราเริ่มหิวแล้วเนี่ย วันนี้กล้วยก็ไม่ได้มาแค่สองคนกับอาริฟนะ เรามากันห้าคนค่ะ ผู้ใหญ่สี่เด็กหนึ่งก็จะเป็นเพื่อนสนิทในที่ทำงานของอาริฟค่ะ เขาก็พาภรรยาแล้วก็ลูกสาวมาด้วย คนปกติทั่วไปจะเข้ามาทานอาหารในร้านนี้ไม่ได้นะ จะต้องให้คนที่ทำงานอยู่ในบริษัทพาเข้ามาเท่านั้น แล้วก็จะเดิน walk in ดุมดุมดุมเข้ามาไม่ได้ จะต้องจองคิวก่อนล่วงหน้า หนึ่งถึงสอง วัน เนื่องจากเป็นบริษัทใหญ่แล้วก็มีพนักงานค่อนข้างเยอะ ร้านอาหารก็เลยจะเต็มทุกวันเลยค่ะ เป็นร้านที่ค่อนข้างดีแล้วก็หรูหราในระดับหนึ่งเลย แถมราคาก็ยังถูกกว่าร้านข้างนอกตั้งเยอะ ซึ่งบริษัทก็สร้างไว้เพื่อเป็นสวัสดิการให้พนักงาน ไปค่ะ ไปนั่งกันเลย หลังจากยืนรอสักพักเราก็ได้โต๊ะแล้ว เดี๋ยวเราจะไปนั่งด้านนอกนะคะ เพราะว่าด้านนอกเนี่ยบรรยากาศแล้วก็วิวมันจะดีกว่าด้านใน ตอนนี้ก็เป็นช่วงเลิกงานพอดี คนที่จองโต๊ะไว้ก็เริ่มทยอยพากันเข้ามาแล้วนะ ร้านอาหารก็จะเปิดตั้งแต่เที่ยงวันจนถึงเที่ยงคืนเลย เนื่องจากเป็นพื้นที่ของบริษัท ทุกคนก็จะเจอเพื่อนร่วมงานเดินยั้วเยี้ยกันเต็มไปหมด เจอคนรู้จักก็กล่าวทักทายพูดคุยกัน มันก็รู้สึกอบอุ่นดีเหมือนกันนะ เดี๋ยวเรามาสั่งอาหารกันเลยดีกว่า ส่วนเมนูเนี่ยก็จะต้องดูผ่านเว็บไซต์ ดูสิคะ เขาก็จะมีเป็นหมวดหมวดให้เลือกนะ ทั้งอาหารหลักแล้วก็อาหารรอง มีทั้งอาหารปิ้งย่าง สเต็กเนื้อ สเต็กไก่ พิซซ่า สปาเกตตี้ เคบับ สลัด แล้วก็ของกินเล่นต่างๆ รวมทั้งของหวานแล้วก็เครื่องดื่มอีกมากมาย อาหารเยอะมากแล้วก็ละลานตาแบบสุดๆ กล้วยก็ใช้เวลาเลือกสักพักเลยกว่าจะเจอเมนูที่อยากกิน เพราะว่ามันอยากกินไปหมดเลยค่ะ แต่ว่าเราก็ไม่ได้สั่งแค่คนละเมนูนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะสั่งคนละสองเมนูเลย พร้อมเครื่องเคียงแบบจัดเต็มเลยค่ะ นานๆมากินทั้งทีก็จะต้องเต็มที่กันหน่อย นี่นี่นี่มาดูลูกสาวของเพื่อนอาริฟค่ะ ดูสิอย่างกับตุ๊กตาเลย น้องมีชื่อว่าอาดา แปลว่าเกาะค่ะ น้องอาดา น้องอาดานะ มันก็จะแปลกๆใช่ไหมล่ะคะ เพราะที่ไทยเราไม่นิยมตั้งชื่อลูกว่าเกาะ แต่ที่ตุรกีชื่อนี้ก็จะฮิตมากเลยนะคะ โดยเฉพาะชื่อว่าทะเลก็คือเดนิส เดนิสเนี่ยฮิตมากๆเลยนะคะ จะเจอเด็กที่ชื่อว่าเดนิสเนี่ยเยอะมาก พอเจอเด็กในวิดีโอแบบนี้เนี่ยแน่นอนว่าก็จะมีคำถามตลอดเลยว่าทำไมกล้วยกับอาริฟยังไม่มีลูกกันอีก เมื่อไหร่พวกเราจะมีลูกกันสักที มีลูกกันได้แล้วนะ อายุเยอะแล้ว เดี๋ยวจะเลี้ยงลูกไม่ไหว เดี๋ยวลูกจะโตไม่ทันใช้โน้นนี้นั่น blah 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 โอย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 ฉันละเบื่อคำถามนี้จริงๆ เอาเป็นว่าถ้าพวกเรามีลูกเมื่อไหร่ เดี๋ยวก็จะเห็นเองนั่นแหละค่ะ เคยคิดบ้างไหมคะว่าการที่คุณไปถามไปเร่งให้คนอื่นเขามีลูกเนี่ยคนคนนั้นเขาจะรู้สึกยังไงเดี๋ยวจะตอบให้เลยนะคะว่าคนคนนั้นเนี่ยเขาจะรู้สึกอึดอัดมากมันเป็นคำถามที่อึดอัดจริงๆค่ะบางคนบางคู่เขาก็ไม่ได้อยากมีลูกหรือบางคู่เนี่ยเขาก็อยากมีลูกแทบตายแต่มีไม่ได้ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใดที่เขายังไม่มีลูกโดยส่วนตัวกล้วยคิดว่าก็ไม่สมควรไปถามอยู่ดีค่ะพอพอพอพักตอบคำถามเอาไว้ก่อนเพราะน้องๆเอาอาหารมาเสิร์ฟแล้วจ้าอันดับแรกก็จะเป็นเครื่องเคียงแล้วก็สลัดต่างๆที่จะเอามาเสิร์ฟนะถัดไปเมนูหลักของกล้วยเมนูแรกก็จะเป็นเนื้อแกะผัดกระทะร้อนก็จะหอมน่ากินมากๆเลยล่ะค่ะส่วนของอาริฟก็คือตับวัวหมักเครื่องเทศแล้วก็คลุกแป้งทอดเพื่อนของอาริฟก็จะสั่งเป็นพิซซ่าตุรกีไส้เนื้อค่ะส่วนภรรยาของเพื่อนอาริฟก็จะสั่งเป็นเมนูไก่อันนี้ก็จะเป็นไก่ผัดเครื่องเทศอะไรสักอย่างกล้วยไม่แน่ใจนะคะอาหารล็อตแรกก็มาเสิร์ฟเรียบร้อยแล้วไปทานกันเลยค่ะนั่นนั่นอาริฟลืมอะไรหรือเปล่าลืมเปิดเครื่องดื่มให้พี่กล้วยใช่ไหมใช่แล้วครับอาริฟลืมไปเดี๋ยวอาริฟจะรีบเปิดให้พี่กล้วยเดี๋ยวนี้แหละไม่เป็นไรจ้าขอบคุณค่ะอ่ะไหนๆแล้วอาริฟก็มากินตับโชว์หน่อยสิครับอุ๊ยกินตับเหรอมันทำแม่งทำแม่งยังไงก็ไม่รู้นะ <laughs> อะไรอะไรพี่กล้วยคิดไปถึงไหนแล้วเนี่ยอาริฟชอบกินตับนะเอาจริงๆตับอร่อยมากๆเลยอาริฟชอบพักก่อนขอพี่กล้วยพักกินน้ำแป๊บหนึ่งเปลี่ยนเมนูมากินเนื้อแกะโชว์กันดีกว่าอ้ำเข้าไปคำแรกเป็นยังไงบ้างครับพี่กล้วยอือหือก็อร่อยมากเลยนะครับอาริฟมามามาอาริฟลองมาชิมบ้างสิก็ไม่รู้ว่าอาริฟจะชอบไหมโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยจะเคาะอะไรนักหนารีบกินได้แล้วเนี่ยมับเข้าไปเป็นไงบ้างครับอาริฟอาริฟก็บอกว่าโอเคนะใช้ได้เลยอร่อยอร่อยแล้วกล้วยก็บอกให้ภรรยาของเพื่อนอาริฟมาลองชิมดูสิแต่นางดันไม่กินเนื้อค่ะกล้วยก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวกล้วยจะจำไว้นะจะได้ไม่ชวนให้นางกินเนื้ออีกเดี๋ยวมันจะเสียมารยาทแต่นางก็บอกว่าไม่เป็นไรอย่ากังวลใจเลยน่ารักมากๆอ่ะมาลองชิมอิตาเลียนสลัดสักหน่อยมันจะเป็นยังไงนะมันคือฮอทดอกที่หั่นเป็นเส้นบางๆแล้วก็เอามาผสมโยเกิร์ตแล้วก็ใส่เครื่องเทศนิดหน่อยค่ะถัดไปกล้วยก็จะมาลองชิมสลัดมะเขือม่วงเผาเรียกได้ว่าเป็นสลัดประจำชาติของตุรกีก็ว่าได้เลยค่ะแทบจะทุกบ้านจะต้องทำเมนูนี้แล้วก็ทำบ่อยมากด้วยพอชิมเข้าไปเท่านั้นแหละก็ไม่เคยผิดหวังเลยกับเมนูนี้อร่อยมากๆมาดูนี่มาดูขนมปังที่เขาเสิร์ฟให้พวกเราสิคะมันน่ารักมากๆเลยดูสิดูขนาดไซส์นี่มันขนมปังสำหรับเด็กหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวจะให้อาดาลองถือดูนะคะว่าพอไปอยู่กับตัวเด็กเนี่ยมันจะเป็นยังไงอ่ะอาดาลองถือดูสิโอ้โหไซส์เหมาะสมกันมากเลยแล้วดูสิพอมาอยู่กับกล้วยกินสองคำก็หมดแล้วมั้งเนี่ยง่ำเข้าไปโอ้โหอร่อยมากกรอบกรอบมาแล้วจ้าเมนูที่สองที่กล้วยสั่งนี่ก็จะเป็นสเต็กเนื้อวัวเคียงคู่มากับข้าวแล้วก็เฟรนช์ฟรายนะเดี๋ยวมาลองชิมว่าจะเป็นยังไงเนื้อวัวเขาจะนุ่มหรือเปล่านี่เลยค่ะต้องหั่นเป็นชิ้นใหญ่ๆแบบนี้ถึงจะกินสะใจพอกินเข้าไปแล้วก็ถือว่านุ่มกำลังดีเลยนะอร่อยอร่อยผ่านผ่านผ่านแต่ว่าในขณะที่พวกเรากำลังทานอาหารกันอย่างอร่อยอร่อยแล้วก็เพลิดเพลินนั้นก็ได้มีพนักงานเสิร์ฟเอาอะไรบางอย่างมาให้พวกเราค่ะพนักงานเสิร์ฟบอกว่านี่เป็นของขวัญจากเพื่อนของคุณที่นั่งอยู่บนโต๊ะอีกฟากหนึ่งเลยครับและนี่ก็คือของขวัญชิ้นนั้นค่ะมันคือผลไม้สดแบบรวมเพื่อนของอาริฟน่ารักมากๆเลยหลังจากที่กล้วยได้อาหารไปสองจานแล้วกล้วยก็เลยอยากจะลองกินตับของอาริฟบ้างอุ๊ยพูดอะไรไปฉันพูดอะไรไป ไม่นะฉันก็พูดถูกแล้วนี่ฉันก็แค่อยากจะลองกินตับเองเนี่ยเมนูเนี้ยแม่ย่าชอบทำให้พวกเราทานมากๆเลยนะแล้วก็อร่อยมากด้วยแต่ถ้าจะถามว่าแม่ย่ากับร้านอาหารใครทำอร่อยมากกว่ากันก็ต้องตอบตรงนี้เลยค่ะว่าก็ต้องเป็นร้านอาหารอย่างแน่นอนถ้าแม่ย่าทำอร่อยกว่าร้านอาหารก็ต้องเปิดร้านเองแล้วสิและอาหารจานที่สองของอารีฟแล้วก็เพื่อนของอารีฟก็มาเสิร์ฟแล้วค่ะมันคือเคบับเนื้อแกะที่เคียงคู่มากับแป้งห่อแผ่นบางๆแบบนี้ส่วนภรรยาของเพื่อนอารีฟนางก็ไม่ได้สั่งเพิ่มแต่อย่างใดนะนางบอกว่าแค่จานนี้จานเดียวฉันก็จะกินไม่หมดอยู่แล้วเนี่ยทุกคนมาดูสลัดจานนี้ค่ะมันคือสลัดชีสย่างตอนแรกกล้วยก็นึกว่าเป็นสลัดไก่เพราะว่า texture มันเหมือนกันมากทานของคาวเสร็จไปแล้วของหวานก็ต้องมาเสิร์ฟสิจ๊ะดูสิเขาใส่โลโก้ของบริษัทไปด้วยมีเอกลักษณ์มากๆมันเป็นเค้กที่ด้านในมีช็อกโกแลตลาวาอยู่ในนั้นแล้วก็เคียงคู่มากับไอศครีมรสนมแพะค่ะมาค่ะมาลองชิมดูว่ามันจะเป็นยังไงดูสิคะกล้วยตักแบบระมัดระวังมากอารีฟก็ลุ้นว่าเมื่อไหร่กล้วยจะตักเสร็จสักทีดูสิยังไงลาวามันก็ต้องไหลออกมาอยู่แล้วแหละตัดภาพมาตอนที่กำลังจะเอาเข้าปากเลยก็แล้วกันฉันรอไม่ไหวแล้วคือแบบว่าช็อกโกแลตฉ่ำมากถ้ากินหมดนี่นะคาดว่าน้ำหนักน่าจะขึ้นมาอีกสองโลเลยแหละดูค่ะอาริฟเขากินไปแล้วก็เล่นกับน้องอาดาไปด้วยอาริฟเนี่ยเขารักเด็กมากๆเลยนะคะมาดูอาริฟกินบ้างดีกว่าค่ะดูสิน่าจะมีความสุขมากๆเลยนะกินไปแล้วก็ยิ้มไปคงจะอร่อยมากๆเลยละสิของโปรดของอาริฟเขาเลยล่ะค่ะพวกเค้กช็อกโกแลตเนี่ยแล้วก็ต้องมาดูน้องอาดากินเค้กช็อกโกแลตด้วยสิคงไม่ต้องถามนะคะว่าน้องอาดาเนี่ยชอบไหมดูจากความไวตอนที่ป้อนช็อกโกแลตเข้าปากก็คงจะต้องชอบมากอย่างแน่นอนเอาละค่ะตอนนี้พวกเราก็กินทั้งของคาวของหวานกันเสร็จเรียบร้อยแล้วแต่พวกเราก็ยังไม่รีบกลับบ้านกันตอนนี้นะขอนั่งย่อยกันสักพักก่อนอารีฟก็เลยได้ทีขออุ้มน้องอาดามาเล่นด้วยกันแม่น้องอาดาบอกว่าปกติน้องจะไม่ยอมให้ผู้ชายอุ้มเลยนะนอกจากคุณพ่อกับคุณตาแต่น้องก็ยอมให้อารีฟอุ้มซะงั้นดูเหมือนว่านี่จะเป็นความสามารถพิเศษของอารีฟเลยนะเด็กๆเนี่ยจะชอบอารีฟเป็นพิเศษเลยโอ้โห feel แบบพ่อแม่ลูกมากเลยนะคะเนี่ยมามามาซ้อมไปก่อนไปก่อนแล้วนะคะทุกคนสำหรับคลิปวันนี้พวกเราก็ขอลาไปก่อนแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กล้วยด้วยนะคะหวังว่าทุกคนจะชอบกันนะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วบ๊ายบายค่ะเฮ้อน้องอดาไม่ให้ความร่วมมือเลยเนี่ย